มรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศมาเลเซีย มรดกโลกทางวัฒนธรรมในประเทศมาเลเซียมีดังนี้ มะละกาและจอร์จทาวน์ นครประวัติศาสตร์แห่งช่องแคบมะละกา สองเมืองประวัติศาสตร์บนช่องแคบมะละกา ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อคริสตศักราช 2008 มะละกาได้พัฒนาขึ้นเมื่อ 500 ปีมาแล้ว โดยเป็นศูนย์กลางการค้าและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างตะวันออกและตะวันตก อิทธิพลของเอเชียและยุโรปได้ส่งผลให้เมืองนี้เกิดมรดกทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย มะละกาได้แสดงถึงพัฒนาการจากยุคสุลต่านมาเล การเข้ามาของโปรตุเกสและฮอลแลนด์ ส่วนจอร์จทาวน์เป็นตัวแทนของยุคอาณานิคมอังกฤษ สองเมืองนี้เป็นเมืองที่โดดเด่นและหาไม่ได้ในเอเชียอาคเนย์ แหล่งโบราณคดีหุบเขาเลงกอง ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อคริสตศักราช 2012 ตั้งอยู่ในรัฐเปรัก ประเทศมาเลเซีย เป็นแหล่งที่อยู่ของมนุษย์ยุคโบราณที่เก่าแก่ที่สุด หากไม่นับรวมทวีปแอฟริกา ตั้งอยู่ในหุบเขาเลงกองอันเขียวชอุ่ม รวมแหล่งโบราณคดี4แห่งใน2กลุ่ม ซึ่งมีอายุเวลายาวเกือบ2ล้านปีเข้าด้วยกัน โดยแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ ถือเป็นหนึ่งในแหล่งที่มีการบันทึกเรื่องราวของมนุษย์ยุคต้นในสถานที่เดียว ที่ยาวนานที่สุด และเก่าแก่ที่สุดนอกทวีปแอฟริกา มีลักษณะเป็นแหล่งในที่โล่ง และถ้ำที่เป็นพื้นที่ผลิตเครื่องมือหิน อันเป็นหลักฐานทางเทคโนโลยีสมัยแรก ที่พบในพื้นที่ที่มีขอบเขตสัมพันธ์กัน ของพื้นที่ทั้ง4แห่ง ทำให้สามารถคาดคะเนปรากฏการณ์การก่อตัวขึ้นของประชากรขนาดใหญ่ กึ่งเร่ร่อน กึ่งตั้งหลักปักฐาน กับวัฒนธรรมที่เหลือให้เห็นอยู่ของสมัยหินเก่า หินใหม่ และยุคโลหะ